สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับ จากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ ก็ทั้งวันนี่คือแดดนะครับที่บ้านนะครับ ก็ออกแล้วเนาะนะครับแมงกะบี้ก็เมื่อช่วงเช้าก็นั่งลงคลิป short นะครับ ตัดคลิปสั้นนะครับ ลงช่องนะครับ ทั้ง 4 ช่องนะครับ ก็เลยช่วงเช้าไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปแรกของวันนะครับ เดี๋ยวนะครับแมงกะบี้ก็จะเอานะครับ เอาคาดนะครับ มาคาดใบไม้ออกนะครับ โอเค เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้คือทางด้านหลังนะครับ ที่เป็นสวนป่าสักนะครับ ทุกคนเนี่ยครับ เราก็จะเอาคาดมาคาดใบไม้ เดี๋ยวลองเอาไม้กวาดกวาดดูก่อนเนาะนะครับ ค่อยๆกวาดกวาดมากองแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ ทุกคน ครับตอนนี้ผมก็เอาคาดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะคาดใบไม้กองๆไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เอาไม้กวาดกวาดพื้นนะครับ ตรงนี้ตั้งแต่ฝนตกนะครับ ผมก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะทุกคน อันเนี้ยฝนมันไม่ตกมากลางวันนะ ก็คือ3 วันแล้ว ก็ดีแล้วครับ ก็ให้ฝนมันทิ้งช่วงไปบ้างนะครับ มามเจ้ามอมก็มา แล้วก็ใช้ไม้กวาดนะครับ กวาดหน้าพื้นนะครับ ถ้าเราเก็บกวาดเป็นประจำนะครับ พื้นมันก็จะดูสวยนะครับ อันนี้คือเราก็เพิ่งเริ่มนะครับ แต่อาจจะทำอะไรยังเยอะไม่ได้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมีการเดินทางนะครับ ไปถ่ายลิเกนะครับ ที่จังหวัดอยุธยานะครับ ก็ทำเท่าที่ทำได้ก่อน เนี่ยใบไม้มันเปียกติดดินแล้วมันกวาดยากนะครับ สาเหตุที่ต้องใช้คาดก่อน ถ้ากวาดอย่างเงี้ยไม่ออกนะครับ ไม้กวาดมันอ่อนเกินนะครับ เนี่ยกวาดแทบจะไม่ออกเลย ต้องใช้คาดก่อนนะครับทุกคน นะครับ เราก็คาดมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะคาดรวมมาตรงนี้นะครับทุกคน ตอนนี้ใบเขียวมันยังเยอะอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าหน้าหนาวเมื่อไหร่ มันก็จะผลิใบนะครับ ต้นสักถ้ามันผลิใบก็คือมันร่วงหมดต้นเลยนะฮะ ไม่เหมือนไม้ชนิดอื่น ไม้ชนิดอื่นมันก็จะมีเขียวทั้งต้นนั่นแหละ แล้วก็มีเหลือง ใบไหนแก่ก็ร่วงลงหล่นนะครับ แต่ใบสักนี่คือมันจะผลิใบพร้อมๆกันเลยนะฮะ ไอตอนที่ผลิใบพร้อมกันน่ะ ป่าสักนี่หล่นเป็นกองแบบโหสูงมากครับ ใบมันใหญ่นะครับ ถ้าไม่เก็บกวาดนะ บอกเลยว่ารกมากนะครับ คือตอนนี้นะครับผมยังไม่ได้ทำรั้วเนาะนะครับ คือตอนเนี้ย คือเราก็ทำความสะอาดข้างๆไปก่อนนะครับ ถึงแม้ในอนาคตถ้าเกิดว่าผมทำรั้วแล้ว ยังไงผมก็ต้องมาทำความสะอาดรอบๆรั้วอยู่ดี เพราะว่ากันเอาไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ เรากวาดแทบจะไม่ไปเลยน้องทุกคนเราก็คาดรวงไว้ก่อน พยายามให้คาดมันคาดใบไม้ออกให้ได้ แล้วก็จะกองไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ไม้กวาดกวาดดูนะครับ มันจะไปไหม ถ้าไปยากเหมือนกันครับทุกคน ไม่เป็นไร เอาเท่าที่ทำได้ก่อน มีทางเดียวครับ เราต้องเอาจอบมาถากหน้าดินนิดนึง แล้วก็เอาคาดคาดอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ย อันนี้เรากวาดแค่พอมันได้นะ เนี่ย สังเกตว่าใบไม้กับดินมันก็เริ่มจะย่อยแล้วนะครับ ถ้ากวาดตอนที่ดินแห้งน่ะ ฝนไม่ตกอ่ะ มันจะกวาดง่าย แต่ก็จะมีข้อเสียตรงที่ว่าจะมีฝุ่น แต่อันเนี้ยไม่มีฝุ่น แต่ว่าดินมันติดกับใบไม้นะครับ อ้าว นะครับทุกคน เราก็กวาดออกนะครับ เนี่ย ถ้าผมใช้จอบดายแต่งหน้าดินอ่ะ มันก็จะทำให้กวาดง่ายนะครับ เนี่ย ถ้าเรากวาดอย่างเงี้ย ใบไม้มันจะออกไม่หมดนะครับ อย่างนี้นะครับ มันเพิ่งทำด้วยนะครับ มันต้องค่อยๆ เก็บกวาดไปทุกวันทุกวัน มันถึงจะเอี่ยมครับทุกคน อย่างน้อยเราก็เอาจุดบริเวณนะครับ ป่าสักเอี่ยมก่อนก็ยังดีใช่ไหม เพราะว่าเราจะได้เดินมาข้างหลัง เนี่ยครับ เดินมาก็ร่มเย็นนะครับ เดินมาก็ร่มเย็นนะครับผม ถ้าป่ามันไม่ค่อยรกอ่ะ ยุงก็ไม่ค่อยมีหรอก แต่ถ้ารกๆ ธรรมดาครับ ยุงก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยที่ผมถางป่าไปมันก็ทะลุไปถึงที่ทุ่งนานะครับ ของชาวบ้าน ของคนที่มีที่นาอยู่นะ เนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ เดี๋ยวค่อยๆ ทำไปนะครับ มันก็จะโล่งตลอดนะครับ มันจะได้มองเห็นนะครับ ทุกคน เราก็จะได้เดินข้ามฟากไปได้นะครับ อย่างปลอดภัยนะครับ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะต้องมีงูมีอะไรนะครับ เจ้ามอมก็ <laughs> มาเล่นอยู่ข้างหลัง มอม อันนี้ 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 มอม เร็ว หอมเร็ว หอมเร็ว นะ นี่เร็ว เร็ว เร็ว มา มือมาเร็ว สนใจหน่อย สนใจหน่อย เออ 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 หนวดจะมอม มันก็ตามนะครับ นั่งอยู่ตรงไหนมันก็ตามไปตรงนั้นนะครับ ผมมากวาด เก็บกวาดใบไม้ มันก็ตามมานะครับ มันก็คงเหงาแหละนะครับ อยากไปตรงไหนมันก็ไปด้วยนะครับ แล้วถ้าแม่ผมเดินเข้าไปในป่านะ เข้าไปในปงในป่า มันก็ตามไปนะทุกคนนะ มันก็ตามไปเหมือนกัน ดีนะครับ ว่าครั้งก่อนผมก็ดายหญ้าออกจนถึงตรงนี้นะครับ นี่จำได้ พอเราดายถึงตรงนี้นะครับ แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยเราดายไม่ทัน นี่ครับ ถ้าผมอยู่เรื่อยๆ ยังไงก็ต้องสะอาดครับทุกคน คือตอนเนี้ย ฟ้าฝนมันเริ่มไม่ค่อยตกกลางวันแล้วก็ดีหน่อย ตกกลางคืนไม่เป็นไร กลางวันขออย่าตกก็พอนะครับ จะได้ทำงานได้นะครับทุกคน นะครับ ตอนนี้ผมก็ค่อยๆ เก็บกวาดมาทีละนิดละนิดเนาะ เพราะว่าค่อยๆ ทำนะครับทุกคน วันนี้ก็วันที่ 6 แล้ว 7 8 เหลืออยู่บ้านอีก 2 วันเอง วันที่ 9 ต้องเดินทางแล้วเนาะนะครับ วันนี้ผมก็เตรียมเอาโน้ตบุ๊กนะครับ กำลังลบคลิปในช่องของแมงกาบี้ฟิล์มอยู่ เพื่อที่จะให้ช่องน่ะมันเตรียมประมูล เอ้ย ไม่ใช่ประมูล ประมวลผลให้มันเหลือ 0 ชั่วโมง เราจะได้เก็บเวลาใหม่นะครับ เพราะว่าช่องแมงกาบี้ฟิล์มโดนปิดสร้างรายได้นะครับ ก็คือคลิปอ่ะ มันไม่สามารถทำเงินได้อีกต่อไปนะครับ ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเราต้องล้างช่องทิ้งทั้งหมดเลย ถ้าถามว่าเสียดายไหม ก็เสียดายครับ แต่ทำไงได้ครับ ถ้าเราไม่ลบ เราก็ไม่รู้หรอกว่าคลิปไหนบ้างที่มันโดนนะครับ เราก็ไม่รู้อะนะ เพราะว่ามันก็นานแล้วด้วยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆ ทำไป ก็จะได้ไปไลฟ์สดลิเกวันที่ 10 นะครับ ผมก็จะทำให้มันทันนะครับ ก่อนที่จะได้ไลฟ์วันที่ 10 นี้นะครับทุกคน โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ